สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับหยุดไปหลายวันครับผมบอกแล้วว่านะครับผมหยุดทำคลิปช่วยๆคราวนะครับพี่ครับก็บางครั้งบางทีบางท่านก็อาจจะรอนานนะครับต้องขออภัยด้วยคลิปนี้ผมทำไปไว้นานแล้วนะครับพี่ครับ วันนี้ผมจะมานะครับมาจูนแก๊สระบบวาล์วเดียวให้ดูครับหลายท่านถามมาเยอะว่าจูนยังไงครับ ตัว ซี คิว วี อาร์ นะครับตัว ซี คิว วี อาร์ เอ็ม โฟร์ ซี วี อาร์ วันนี้ผมจะมา test ให้ดูนะครับเพิ่งทำเสร็จมาใหม่แล้วผมก็จะมา test ดูว่า วิธีการนะครับ วิธีการจูน จูนแก๊สท้ายจูนในลักษณะแบบไหนนะครับเพิ่งทำเสร็จออกมาใหม่นะครับผมจะลองฉีดแก๊สให้ท่านได้ดูนะครับ อ่าตัวนี้ผมจะตัดเข็มมาเรียบร้อยแล้วครับผมจะตัดเข็มไอ้มันตรงขอบรูตรงนี้ครับรูนี้ครับตรงขอบพอดี เข็มนะครับเบอร์ยี่สิบสามของผมนะครับ และทีนี้ผมจะมาทดสอบพร้อมๆกันเลยว่ามันจะติดหรือไม่ติดที่ผมตัดมาแล้วอันใหม่นะครับพี่ครับคือทำมาใหม่สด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 ร้อนๆมานะครับสำหรับตัวนี้ระบบวาล์วเดียวเพราะตอนนี้ เอฟ ซี หลายท่านครับสนใจระบบวาล์วเดียวกันเยอะแต่ว่าเพื่อมันจะประสบปัญหาคือจูนแก๊สไม่เป็นนะครับ เมื่อก่อน ตัว ระบบวาล์วเดียวตัวนี้นะครับตัว เอ็ม โฟร์ ซี คิว วี อาร์ นะครับผมจะทำท่อรังเพลิงแบบสูตรเก่าอยู่นะครับแต่ตัวนี้ผมมาปรับปรุงใหม่ผมจะใช้ตัวนี้เมื่อก่อนสูตรเก่าครับเวลาฉีดแก๊สแล้วยิงด้วยโดยโดยโดยที่ไม่ ใส่ลูกครับโดยไม่บรรจุลูกครับมันจะดังปุดๆนะครับแต่พอตัวใหม่ตามลำเพลิงใหม่สูตรใหม่ขึ้นมาครับตามสูตรยาวเหมือนเดิมด้านหน้าครับรีดด้านหน้าตัวยาวเหมือนเดิมแล้วก็ยัดกลวยออกมาเป็นแปดเซนนะครับเสียงมันก็จะดังปั้งขึ้นมานะครับมันจะดังแรงกว่าแบบที่เป็นรุ่นเก่านะครับตัวนี้ เพื่อนๆก็คงเข้าใจครับอ่าสูตรผมก็อธิบายไปคลิปก่อนๆแล้วเพื่อนๆก็ไปย้อนดูแล้วกันครับวิธีการทำยังไงทำก็เหมือนกับสูตรใหม่ครับท่อลำเพลิงสูตรใหม่แต่ว่ายัดกลวยตัวนั้นมันจะเป็นสามเซนแต่ตัวนี้ผมยัดกลวยเป็นแปดเซนมันจะแรงกว่านะครับพี่ครับ เดี๋ยวดูก่อนครับฉีดเปล่าๆแล้วยิงดูว่าติดหรือไม่ติดนะครับวิธีการตัดเข็มจูนเข็มตัวระบบวาล์วเดียวนะครับดูนะครับ เทสครับ ไม่ติดไม่ติดนะครับเห็นไหมครับฉีดว่าฉีด ครั้งเดียวครับแล้วก็ยิงครับ ไม่ติดครับถ้าไม่ติดในลักษณะนี้คือเข็มยังยาวอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกมานะครับ แล้วก็ จะตัดเข็มให้ดูเลยนะครับพี่ครับ เข็มนะครับผมจะวัดให้ดูก่อนนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เห็นไหมครับ เข็มมันยังเสมอกรอบรูอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้มันสั้นนิดนึงนะครับ วิธีการตัดผมเน้นย้ำหลายๆครั้งแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ขออภัยด้วยนะครับยุงมันเยอะนะครับในป่ายางครับ ก็นี่ครับกรรไกรหนีบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณ ไม่ถึงหนึ่งมิลดีนะครับก็ตัดนะครับ หนีบพอตึงมือครับแล้วก็หมุนนะครับ ยุงเยอะครับขอไปครับ หมุนนะครับ ยุงเยอะจริงๆครับ ฝนมันตกแล้วทีนี้ยุงก็เยอะนะครับ นี่ครับมือหนีบจนตึงมือนะครับแล้วก็มือหมุนนะครับหมุนไปหมุนมาหมุนซ้ายหมุนขวาครับหมุน จนกว่าเข็มมันจะขาดนี่นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ ผมทดลองตัดให้กันดูกันสดๆไปเลยนะครับพร้อมกับเพื่อนๆสมาชิกนี่แหละครับ อ่าโอเคประมาณนี้ครับฉีดดูครับ ดูครับติดไม่ติด ไม่ติดนะครับอ่ะ ยังยาวอยู่นะครับต้องตัดไอ้สั้นอีกนะครับสักครู่นะครับ ถ้าเข็มมันยาวครับแต่ยังไงมันก็ไม่ติดเพราะว่าแก๊สมันจะเข้าเยอะกว่าอากาศนะครับ สักครู่นะครับ อ่านะครับผมจะตัดอย่างนี้ครับสดๆกันให้ดูดูกันไปเลยนะครับ อ่าครับ เห็นนะครับดูครับว่าติดหรือไม่ติดนะครับ สักครู่นะครับ ก็หลายท่านสอบถามมาเยอะครับระบบวาล์วเดียวจูนเข็มไม่เป็นนะครับอ่า สักครู่นะครับลองดูครับ ยังไม่ติดอยู่นะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมจะดูเข็มก่อนนะครับสักครู่ครับเช็คเข็มก่อน ว่ามันตัดไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับเพราะบางที อ๋อครับ ไอ้สั้นอีกครับสักครู่นะครับ เพราะบางทีเราตัดไปนะครับเราตัด เราต้องเตรียมเข็มมาสำรองด้วยครับถ้าเกิดว่ามันตัดแล้วมันตัดเยอะเกินไปแล้วตัดไปแล้วครับมันยังไม่ติดเราต้องเปลี่ยนเข็มใหม่นะครับสักครู่นะครับ เพราะการตัดเข็มจูนเข็มครับมันต้องใจเย็นๆนะครับถ้าใจร้อนไม่ได้นะครับ แรงไม่แรงนะครับมันอยู่ที่การจูนตัดเข็มนั่นเองครับ พี วี ซี แก๊สของเราทุกตัวนะครับมันจะแรงไม่แรงมันอยู่ที่การตัดเข็มครับผมเน้นย้ำหลายครั้งนะว่าการตัดเข็มนะครับมันมีแบบตัดไม่ติดนะครับตัดติดแต่ไม่แรงแล้วก็ตัดติดและก็แรงนะครับมันมีหลายแบบนะครับ โกยโอเคนะครับ เดี๋ยวดูนะครับถ้าเกิดว่าไม่ติดเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเข็มนะครับเพิ่มจีครับ เพราะบางทีเราน้ำหนักมือในการ อ่า น้ำหนักมือในการกดนะครับ กรรไกรมันมีผลต่อแก๊สด้วยครับต่อรูแก๊สด้วย อ่าน่าจะติดแล้วครั้งนี้ครับน่าจะติดนะครับ โอ้โห เห็นไหมครับเพื่อนครับ เพราะว่านะครับเมื่อกี้มันยังสั้นอยู่ครับผมเลยตัดมาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับเพื่อนๆสมาชิกคงเข้าใจครับวิธีการจัดจูนเข็ม ระบบวาล์วเดียวนะครับ ก็คงให้เข้าใจนะครับเมื่อกี้นะครับ ผมตัดไปอีกครั้งครับสองครั้งสามครั้งมาได้ครั้งที่สามเห็นไหมพี่ครับ จากเสมอกรอบรูนะครับจากเสมอกรอบรูก็ตัดลงไปนิดนึงไอ้สั้นลงไปอีกครับนะไออากาศมันเข้าเยอะดึงอากาศได้เยอะนะครับเพราะถ้าเข็มยาวผมเน้นย้ำเลยว่าถ้าเข็มยาวครับอ่าแก๊สมันจะเข้ากว่าเยอะกว่าอากาศถ้าเข็มสั้นครับอากาศมันจะเข้าแค่เข้าเยอะกว่าแก๊สนะครับเราต้องตัดจูนให้มันเท่ากันนะครับเมื่อกี้ตัดครั้งแรกไม่ติดครั้งที่สองตัดสั้นไปอีกก็ไม่ติดอีกครับมาตัดครั้งที่สามครับถึงมันจะติดนะครับ อัตราส่วน แก๊สที่พุ่งออกไปครับและก็การดึงอากาศจากรูอากาศเข้าไปในห้องเพลิงครับมันจะได้สัดส่วนของมันพอดี โดยอ้างอิงจากเข็มสั้นเข็มยาวการตัดปรับการตัดปรับจูนเข็มนะครับอีกครั้งนะครับ จูนได้แล้วนะครับ ดูครับ โอเคนะครับตามนี้นี่คือลักษณะคือตัวนี้บอกแล้วเป็นลำเพลิงสูตรใหม่นะครับโดยที่นะครับ ตัวนี้พอยิงยิงด้วยโดยการไม่โหลดลูกกระสุนครับมันจะเสียงดังครับเมื่อก่อนรุ่นเก่าๆถ้าไม่ใส่ลูกครับมันจะดังผุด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 ครับแต่รุ่นนี้นะครับถ้าไม่ใส่ลูกมันจะเสียงดังนะครับก็เป็นท่อลำเพลิงสูตรใหม่เดี๋ยวผมจะใส่ลูกครับ ทดลองลูกอันดับแรกผมจะทดลองลูกกับลูก อ่า ลูกดินเผาก่อนนะครับลูกดินเผาผมเหลือเยอะนะครับก็เอามาไว้เทสอย่างนี้เลยครับลูกดินเผามันจะดีนะครับ ลูกดินเผานะครับ โอเคนะครับ ลูกดินเผานะครับ โอเคนะครับโอเคผ่านเลยครับเดี๋ยวต่อไปก็ มาทดลองกับ ลูกแก้วนะครับ ลูกแก้วสิบสองมิลนะครับเมื่อกี้ทดลองกับลูกดินเผาไปแล้วครับ โอเคนะครับ ดูครับลูกแก้วสิบสองมิลนะครับ โอเคนะครับ ก็ แรงอย่างที่ว่านะครับสำหรับท่อระเบิดสูตรใหม่สำหรับตัวนี้นะครับ ก็เน้นย้ำครับวิธีการจุดจูนเข็มนะครับจูนเข็มระบบวาล์วเดียวผมเน้นย้ำนะครับว่าต้องใจเย็นๆนะครับหลายท่านใจร้อนครับ ทำไมมันตัดไม่ได้สักทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งเวลาเรามาตัดนะครับเราต้องเผื่อเข็มมาด้วยนะครับเพราะบางทีน้ำหนักของเราในการลง กรรไกรตัดเล็บครับ น้ำหนักมันจะไม่ได้บางทีนะครับบางทีก็ไปโดนที่ เขี้ยวมันบิ่นแล้วนะครับทำให้การคมในการตัดของเข็มนะครับมันจะไม่เท่ากันครับมันก็จะยุ่งยากนะครับเพื่อนพี่ครับแต่เราบอกแล้วว่าวิธีการตัดนะครับพยายามตึงมือนะครับตึงมือแล้วก็หมุนเข็มเอานะครับมันจะ ใช้ได้ดีกว่านะครับโดยการที่เราอย่าไปกึบทีเดียวกึบทีเดียวมันจะบี้นะครับและทีนี้แก๊สมันก็จะไม่ออกนะครับก็ประมาณนี้นะครับเน้นย้ำเพื่อนๆชีวิตครับก็ท่านใดนะครับสนใจจะสอบถามก็ ไอ ดี ไลน์ เหมือนเดิมครับผมยินดีให้คำปรึกษานะครับเกี่ยวกับ อาร์ เอ ไอ Pvcgas ครับเน้นย้ำครับผมไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงแล้วก็ทำผิดกฎหมายครับเพื่อสันทนาการครับเฝ้าเฝ้าเฝ้าสวนเฝ้านาครับไล่นกไล่กาไล่หมูไล่แมวไล่หมานะครับที่มาทำร้ายปศุสัตว์และก็การเพาะปลูกของเราเท่านั้นเองครับไม่ส่งเสริมใช้ความรุนแรงครับอย่าเอาไปทำร้ายกันครับ เอาไปยิงทำร้ายใส่กันครับมันไม่ถึง ชีวิตนะครับพี่ครับเพราะความแรงของมันมันไม่ถึงถึงถึงกับชีวิตครับแต่มันจะอันตรายนะครับทำให้บาดเจ็บเท่านั้นเองครับพี่ครับแต่ผมไม่แนะนำครับเอาเอาไปทำร้ายกันครับมันจะผิดกฎหมายทันทีผมเน้นย้ำแล้วว่าไม้หน้าสามหนึ่งดุ้นตั้งอยู่ครับมันก็เป็นไม้ครับวันหนึ่งวันใดเราไปหยิบแล้วไปฟาดหัวคนอื่นเสียชีวิตหรือว่าได้รับความบาดเจ็บครับท่านจะโดน โทษทางอาญาทันทีนะครับต้องเน้นย้ำหลายๆครั้งเลยนะครับใช้ไอ้ที่ถูกที่ถูกทางแล้วกันครับ และเล่นแล้วครับอย่าไปรบกวนคนอื่นนะครับผมเน้นย้ำหลายๆครั้งครับ งานของเรานะครับมันทั้งมีมันสองแง่สองง่ามครับใช้ในทางที่ดีก็ดีใช้ในทางที่ผิดมันก็จะผิดเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้มีประโยชน์สิบไลค์เหมือนเดิมครับท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยครับก็มีประโยชน์มาสาระมาบอกกับเพื่อนๆสมาชิกเสมอนะครับ ส่วนตัวใหม่ๆครับผมเดี๋ยวผมจะตะลงจะลอยๆให้แล้วกันนะครับสูตรใหม่ระบบใหม่นะครับก็ติดตามรอด้วยแล้วกันครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ